สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการ Smile Infocus ผมสมโภชขุนวังจากจับกังข่าว วันนี้เรามานำข่าวที่น่าสนใจจากทั่วทุกมุมโลกมาฝากกันเช่นเคย ไปเริ่มกันที่ข่าวแรกกันครับ อัปเดตสถานการณ์เรือบรรทุกน้ำมันระเบิด ล่าสุดนะครับ รัฐมนตรีคมนาคม สั่งเจ้าท่าเข้าตรวจสอบ แก้ไขและเยียวยา พร้อมสั่งปิดอู่เรือนะครับ เพื่อทำการตรวจสอบ บนเรือนะครับ พบว่าไม่มีน้ำมันอยู่ ส่วนตัวเรือนะครับ มีประกันของ เอช แอนด์ เอ็ม คุ้มครอง ถึงวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวงเงินนะครับ หกสิบ ล้านบาท และประกันภัยของ พี แอนด์ ไอ คุ้มครองถึงวันที่ ยี่สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงเงินนะครับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญสหรัฐ โว้ หนุ่มสวนยางดีใจ เจองูเห่าสีเหลืองทอง เห็นแล้วแปลกดีเลยจับมาเลี้ยง หลังได้โพสต์โชว์ลง เฟซบุ๊ก นะครับ ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์บอกว่า นี่มันงูเห่าสุมาตาที่มีพิษร้ายแรง ทางด้านเจ้าตัวนะครับ ก็กลัวคนที่เข้ามาขอเลขนะครับ จะเป็นอันตรายจากเจ้างูตัวนี้ จึงรีบนำมันนะครับ ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ งูเห่าสุมาตานะครับ เป็นงูเห่าที่มีพิษร้ายแรง และสามารถพ่นพิษได้ บางตัวจะมีสีเหลืองทองอลาม แต่บางตัวนะครับจะมีสีดำ พบได้ในภาคใต้ของไทย มาเลเซีย และประเทศอินโดนีเซีย คุณหมอสงสัย เอ๊ะ นั่นมันแมวอะไร กลายเป็นคลิปที่ถูกแชร์ในโลกออนไลน์นะครับ เมื่อผู้ใช้ TikTok ที่ชื่อว่า I am หมวยเล็ก ได้โพสต์คลิปวิดีโอ พร้อมระบุข้อความว่า คุณหมอช่วยด้วย งูรัดคอแมว โดยในคลิปนะครับ จะเห็นได้ว่ามีเจ้าแมวตัวหนึ่งนะครับ เดินวนเวียนอยู่หน้าอนามัย จนเจ้าหน้าที่นะครับ รู้สึกผิดปกติ พอเจ้าหน้าที่ได้สังเกตดีๆนะครับ ก็พบว่าที่คอของแมวนั้นนะครับ มีงูรัดอยู่ จึงพยายามช่วยเอางูออกให้ ชาวเน็ตนะครับ ต่างก็มาคอมเมนต์ไปต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นฉลาดไม่ไหว เดินหาให้นุชช่วย หมอวิ่งก่อนไหมคะ น้องใช้สิทธิ์ สามสิบ บาทไหม สุดท้ายนี้นะครับ น้องแมวปลอดภัยดี เพราะความฉลาดของมันนะครับ ที่มาหาหมอได้ทันท่วงที เกือบแล้ว เกือบได้กินแล้ว ผู้ใช้ TikTok มาริลาได้โพสต์คลิปขณะที่รอพิซซ่ารถเข็นนะครับ ซึ่งเป็นเมนูขึ้นชื่อของประเทศเวียดนาม ขณะที่ถึงขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่จะนำใส่ถุง จู่ๆแม่ค้านะครับก็ทิ้งพิซซ่าแล้วก็ลุกขึ้นพร้อมกับเข็นรถคู่ใจวิ่งหนีออกไปแบบไม่เหลียวหลังมามอง ทำเอาลูกค้าที่อยู่แถวนั้นนะครับพากันงงไปตามๆกัน ก่อนเจ้าของคลิปนะครับจะออกมาบอกเหตุผลว่าที่แม่ค้าเขารีบเก็บข้าวของแล้ววิ่งหนีนั้นเนื่องจากเทศกิจมานั่นเอง มาที่ข่าวต่างประเทศนะครับคนญี่ปุ่นแห่ชมโฆษณา จนเครียดกินเหล้าคลิปในตำนานของประเทศไทยนะครับ ทวิตเตอร์ ที่มีชื่อว่า World Bus News ได้นำเอาคลิปดังกล่าวนะครับมาเผยแพร่ โดยผู้คนนะครับต่างแสดงความคิดเห็นกันหลากหลายส่วนใหญ่มองว่าคล้ายชีวิตของคนญี่ปุ่นเช่น ทำงานได้เงินจ่ายภาษีประกันชีวิตค่าเช่า แล้วก็จน บ้างก็ออกมาถามนะครับเครื่องดื่มสุราของไทยนำไปผสมกับอะไรแล้วอร่อย หรือ ฉันก็อยากหยุดกินเหล้าเพื่อประหยัดเงินแต่ทันใดนั้นก็วนลูปกลับมาที่เดิม นี่เป็นส่วนหนึ่งของคอมเมนต์ของชาวญี่ปุ่นนะครับที่มีชีวิตไม่ต่างจากในคลิปวิดีโอ Guinness World Record นะครับได้บันทึกการกระโดดเชือกติดต่อกันถึง สามสิบสอง ครั้งภายในเวลานะครับ สามสิบ วินาทีของ Wolfgang Lauberger นักฝึกสุนัขชาวเยอรมันที่สร้างสถิติโลกนะครับด้วยการกระโดดเชือกคู่กับเจ้าบาลู สุนัขที่เขาฝึกมาโดยเจ้าบาลูนะครับกระโดดเชือกด้วยขาหลังทั้งสองข้างของมัน ขณะที่ลูกของเขานะครับก็เป็นคนฝึกสุนัขเช่นกันแถมยังเคยออกรายการทีวีเยอรมัน Got Talent และ Britain Got Talent มาแล้ว นักประชากรศาสตร์อิสระของจีนออกมาเปิดเผยว่ามีความเป็นไปได้ที่ประชากรจีนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะลดลงเป็นครั้งแรกในรอบกว่า หกสิบ ปี ซึ่งผลกระทบในครั้งนี้นะครับไม่ได้เกิดขึ้นแค่ที่จีน แต่เกิดขึ้นทั่วโลก และอาจจะปรับตัวลดลงมากถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันหกร้อยสี่สิบสาม ซึ่งมีมากถึง ยี่สิบสาม ประเทศนะครับ อาทิเช่น ประเทศไทย สเปน อิตาลี เกาหลีใต้ และอื่นๆ ซึ่งผลจากการลดลงของประชากรนะครับ จะส่งผลกระทบต่อระบบเศรษฐกิจของแต่ละประเทศอย่างใหญ่หลวงในอนาคตอันใกล้นี้ มากันที่ประเทศอังกฤษนะครับ ที่หาดนอร์ฟอกมีลูกแมวน้ำนะครับ ถูกพบในฤดูหนาวปีนี้ทั้งหมด สามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ตัว ขณะที่ตัวโตเต็มวัยแล้วนะครับ มีถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ตัว ยอดรวมจนถึงตอนนี้นะครับ เกือบ สอง เท่าของปี สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ลูกแมวน้ำนะครับ จะขึ้นมาบนฝั่งพร้อมกับแม่ของมัน และนอนเล่นอยู่บนชายหาด สองถึงสาม ชั่วโมง ซึ่งไม่เป็นอันตรายต่อนักท่องเที่ยว ด้วยปริมาณที่เพิ่มขึ้นของมันนะครับ ได้แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของทะเลเหนือ ประชากรแมวน้ำนะครับ เกือบครึ่งหนึ่งของโลก อาศัยอยู่บริเวณชายฝั่งที่ประเทศอังกฤษ และที่นอร์ฟอล์กนะครับก็เป็นแหล่งอนุรักษ์เพาะพันธุ์ที่สำคัญ ชายหาดที่ราบเรียบ น้ำตื้น และเนินทรายสูงรอบๆ ฮอลซี และวินเทอร์ตัน เป็นสถานที่ที่เหมาะสมสำหรับการคลอดลูกแมวน้ำ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆจาก ร้อยห้า Smile Thailand กลับมาพบกันใหม่กับรายการ Smile Infocus วันนี้ผมสมโภชขุนวังและทีมงานจับกังข่าว ขออนุญาตลาไปก่อน สวัสดีครับ
เอฟ เอ็ม ร้อยห้า Smile Thailand